สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กระผมชัยวัฒน์โพขอรายงานตัวครับ เมื่อกล่าวถึงพระหูยานนั้นจัดอยู่ในหนึ่งเบญจภาคีพระเหนือชิน ซึ่งเป็นศิลปะอู่ทองขายเขมรบายน และแตกกรุด้วยกันสองครั้งคือ ซึ่งแตกกรุด้วยกันสองครั้งคือ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือที่เราเรียกว่ากรุเก่า ในส่วนครั้งที่สองนั้น แตกกรุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด หรือเรียกว่ากรุใหม่ โดยสันนิษฐานว่าเป็นพระที่สร้างขึ้นมาพร้อมกัน และบรรจุกรุไว้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี พระหูยานนั้นนอกจากแตกกรุที่วัดพระศรีมหาธาตุลพบุรีแล้ว ยังมีแตกกรุอีกหลายกรุอาทิเช่น กรุวัดอินทาราม กรุวัดปืน จังหวัดลพบุรี กรุวัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กรุวัดพระศรีมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี กรุวัดขังคาว จังหวัดเพชรบุรี กรุเมืองสัน จังหวัดชัยนาท ซึ่งตามประวัติศาสตร์จารึกไว้เกี่ยวกับการอาราธนาพระหูยานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในการออกทัพออกรบกับข้าศึก และเพื่อให้กำลังใจทหารของพระองค์ทุกครั้ง เพื่อมิให้เกรงขามต่อข้าศึก และในการออกรบในสมัยก่อนต้องอาศัยฤกษ์อันเป็นอุดมมงคลทุกครั้ง และบรมคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ พุทธศิลปะพระหูยานนั้นสร้างตามแบบความเชื่อในอดีต ซึ่งเปรียบเสมือนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รูปแบบทัศนคติของโบราณจารย์ โดยพุทธศิลปะแสดงออกถึงความเมตตา แต่แฝงด้วยความน่าเกรงขาม ซึ่งมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย และคงกระพันชาตรี ในลำดับต่อไปเชิญพี่น้องไปรับชมพุทธลักษณะขององค์พระด้วยกันเลยนะครับ ให้สังเกตที่ปากองค์พระนะครับ ถ้าองค์ไหนหล่อติดชัดจะเห็นซี่ฟันเลยนะครับ เรามาชมจุดพิจารณาในข้อต่อไปกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องโปรดสังเกตซอกแขนขององค์พระนะครับ ซอกแขนทางด้านซ้ายขององค์พระ เขาจะมีความลึกมากกว่าซอกแขนทางด้านขวานะครับ โปรดจำข้อนี้ไว้ให้ดีนะครับ ในส่วนบริเวณหน้าท้องนั้นจะมีเส้นเส้นหนึ่ง ซึ่งนักนิยมเรียกว่าเข็มขัด ให้สังเกตปลายเส้นที่ผมทำสัญลักษณ์และลูกศรชี้ไว้นั้น ลักษณะปลายเส้นนั้นเขาจะมีลักษณะเป็นปลายแหลมคมนะครับ และบริเวณช่วงแขนติดต่อกับฝ่ามือ จะมีลักษณะเป็นเส้นคมสูงเด่นชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะพุทธศิลป์ที่สวยงามเหลือเกินนะครับ ต้องขอชื่นชมโบราณจารย์ในอดีตที่แกะแม่พิมพ์จริงๆครับ ในลำดับต่อไปเรามารับชมการพิจารณาธรรมชาติของโลหะกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้สังเกตไปที่ผิวโลหะที่เป็นคราบขาวๆนะครับ หรือในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าออกไซด์ หมายถึงสารประกอบที่เกิดขึ้นจากธาตุออกซิเจนและรวมกับธาตุอื่นๆ อาทิเช่นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสนิมนั่นเองนะครับ ไม่ว่าโลหะประเภทไหนก็ตามที่ถูกทิ้งไว้สัมผัสกับอากาศภายนอกกับออกซิเจน เป็นระยะเวลายาวนานก็จะเกิดสนิมขึ้นเช่นกันนะครับ อาทิเช่นพวกงานเหล็กก่อสร้างต่างๆนะครับตามที่เราพบเจอ เรามารับชมจุดพิจารณาในข้อต่อไปกันเลยนะครับ เรามาสังเกตผิวโลหะบริเวณลำคอขององค์พระนะครับ จะมีลักษณะค่อยๆเหี่ยวย่น ซึ่งเป็นโลหะค่อยๆหมดยางนั่นเองนะครับ และพอผ่านระยะเวลามาเนิ่นนาน ผิวองค์พระบางจุดก็เกิดการระเบิดขึ้น เป็นหลุมเป็นบ่อ ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติมากนะครับ และผิวโลหะบริเวณที่หมดยางนั้นจะเกิดการผุกร่อน ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติมากนะครับ โดยมนุษย์ปัจจุบันไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ครับ เพื่อนๆพี่น้องรับชมแล้วเข้าใจมากขึ้นไหมครับ ซึ่งการเติมเต็มวิชาลงไปก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ ความถนัดแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ การแลกเปลี่ยนความรู้ความคิด ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ ทุกอาชีพย่อมมีคุณค่าในตัวเอง การหมั่นเรียนรู้ การหมั่นศึกษาเพิ่มเติม จะทำให้เราได้เปรียบคนอื่นนะครับ ยิ่งนักสะสมและนักนิยมพระเครื่องด้วยนั้น การแลกมาด้วยเงินทองต้องให้คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไป ซึ่งประสบการณ์นั้นเป็นตำราที่ดีที่สุดของชีวิตคนเรา อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าการเป็นผู้ให้นั้น ถ้ายิ่งให้จะยิ่งได้รับกลับมาคืนนะครับ เรามาชมจุดพิจารณาในข้อต่อไปกันเลยนะครับ ให้สังเกตบริเวณที่ผมวงไว้นั้นจะเกิดเป็นคราบดำๆนะครับ หรือนักนิยมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสนิมตีนกานั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องโปรดสังเกตนะครับ สนิมที่เกิดขึ้นกับผิวองค์พระที่มีลักษณะเป็นสีแดงส้มนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเนื้อชินที่แก่ตะกั่วนั่นเองครับ ลักษณะสนิมที่กัดลึกกับผิวองค์พระลงไป เป็นชั้นๆหรือเป็นขุยๆ หรือที่เราเรียกว่าสนิมเกล็ดกระดีนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ความรู้ในส่วนของตรงนี้จะช่วยให้ท่านได้ไม่มากก็น้อย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ สวัสดี